หลายๆคนที่ครูคิมเห็นใน Facebook ที่เป็นช่องที่ครูคิมเอาไว้ไลฟ์แล้วก็ตัดคลิปนะครับที่เอาลงไว้เป็นช็อตเป็นช็อตเป็นช็อตนะครับก็คุณคิมครูนะครับไล่ไปอ่านดูคอมเมนต์หลังๆนะไล่ไปอ่านดูคอมเมนต์ว่าส่วนใหญ่นักเรียนบางคนก็มีคอมเมนต์บอกว่าไม่ทันนะครับส่วนใหญ่เลยนะครับไม่ทันไม่ได้ยาก นะครับวันนี้ไลฟ์นี้นะครับก็เลยจะมาเป็นกำลังใจแล้วก็จะมาบอกคนที่อยากเต้นแล้วก็ ให้เคลียร์นะครับเคลียร์ตัวเองว่าเฮ้ยสิ่งที่นักเรียนเห็นใน Facebook นั่นน่ะมันมีที่มาและที่ไปยังไงนะครับใครที่กำลังที่จะอยากออกกำลังกายอยากเต้นเป็นนะครับไปดูใน Facebook ของครูเนาะว่ามันมีความยากความง่ายกว่าจะเห็นได้แบบนั้นน่ะ ต้องทำอะไรมาก่อน นะครับคนที่จะมาเริ่มเต้นนะครับเขาก็จะมีความใฝ่นะครับคนที่จะมาเต้นกับครูก็จะมีความรักในเสียงเพลงก่อนเป็นอันดับแรกเลยนะครับรักในเสียงเพลง เห็นเขาเต้นแล้วอยากเต้นเนาะไม่ว่าจะเต้นยังไงก็ได้นะ กระดงกระโดดกระอันนู่นนี่นั่นลำวงอะไรเงี้ยคือจะมีพื้นฐานแบบนี้ก่อนโดยส่วนใหญ่เนาะรักในเสียงเพลงชอบเต้นชอบสังคมชอบอะไรอย่างเงี้ย ก็ จะมีพื้นฐานในเรื่องของเสียงเพลงแล้วก็ความรัก อย่างนั้นก่อนนะเสร็จแล้วพอถ้านักเรียนมาเห็นนะครับคนที่อยากเต้นนะอยากเต้นนะมาเห็น เฮ้ยทำไมเต้นยากจังเลย มันมีท่าอะไรฉันตามไม่ทันเนาะส่วนใหญ่ครับส่วนใหญ่ที่บอกว่าตามไม่ทันตามไม่ทันน่ะเพราะว่า มันไม่รู้ชื่อท่า มันไม่รู้ชื่อท่าท่าเนี้ยครูบอกชื่อท่าไปแล้วนักเรียนก็ไม่เก็ตไงพอนักเรียนไม่เก็ตนักเรียนก็จะไม่รู้ว่า ท่านี้เรียกว่าอะไรวะท่านี้เรียกว่าอะไรวะอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นคนที่อยากเต้นเป็นนะครับใจเย็นๆนะใจเย็นๆมันไม่มีอะไรที่เกิดขึ้นในวันเดียวแล้วก็ทำได้หมดเลย นะดูเสร็จคลิปนี้นะคลิปนี้เต้นไปแล้ว อยากเต้นเป็นดูจบปุ๊บ โอ๊ะเต้นได้เลยไม่มีทางนะไม่มีทางเพราะฉะนั้นใครที่นะครับอยากเต้นนะอยากเต้นเป็นอะไรอยากเต้นเป็นเนี่ยนะใจเย็นๆใจเย็นๆสวัสดีครับยายบูดสวัสดีครับ ใจเย็นๆ เรียนไปทีละท่าก่อน เอามันจะประมาณนะคลิปนั้นน่ะคลิปประทับใจเลือกคลิปประทับใจก่อน เลือกไปโอ้แจงออกมาบล็อกนี้ ท่านี้เรียกว่าอะไรวะ มันไม่ทันหรอกเพลงก็เพลงนี้นะปุ้มบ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 ุ้มเร็วมาก เพลงก็เร็วเร็ว ก้าวขาก็ก้าวไม่ทัน กระเปิบกระป๊าบ ครับ กระเปิบกระป๊าบ มันไม่ทันอ่ะ เพราะว่าเพลงที่เราฟังทุกวันเพลงที่เราฟังทุกวันทุกวันมันจะเป็นจังหวะที่ เราร้องได้เนี่ยเราร้องได้มันจะเป็นจังหวะที่ประมาณเพลงความเร็วประมาณทั่วไปก็ตามตลาดสามช่าก็ประมาณสัก 135 140นะครับพี่พาสวัสดีครับ ก็จะเป็นตึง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 เอาแค่นี้นะจังหวะความเร็วมันไปตึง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  ตึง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 อันนี้คือความเร็วโดยทั่วไปที่เพลงเขาทำมา แต่ว่าเพลงแอโรบิก เนี่ย เขาจะไปทำเพลงให้มันมีความเร็วขึ้น ใช่ครับ มันจะมีเพลงที่มีความเร็วขึ้น ร้อยนู่นแหละ140 150มันไม่เป็นเพลงตลาดทั่วไป นะอันเนี้ยมันจะมีข้อแตกต่างของเพลง ที่ทำไมนักเรียนถึงก้าวไม่ทันเต้นไม่ทันอย่างเงี้ยนะ เอาเป็นว่าให้เข้าใจเรื่องเพลงแล้วก็ที่มาของการจะปรับตัวเอง ไปด้วยสำหรับไลฟ์นี้นะใครมาฟังย้อนหลังก็ ลองฟังไปด้วยทำงานไปด้วยนะครับเปิดทิ้งไว้ใส่หูฟังไปนะครับใครที่ทำงานก็ทำงานไปนะครับไม่สะดวกพิมพ์ก็ไม่เป็นไรนะฟังไปเรื่อยๆเนาะเรื่องเพลงนะครับเพลงทำไมเพลงแอโรบิกมันถึงไวกว่าเพลงตลาดทั่วไปที่เคยได้ยินเนาะเพราะเพลงแอโรบิกมันจะต้องมีจังหวะที่ปึ้ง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 นะเป็นจังหวะที่ค่อนข้างที่จะเร็วกว่าปกตินิดนึง เนาะอันนี้คือแอโรบิกซะส่วนใหญ่ แต่ถามว่าเพลงทั่วไปเอามาเต้นแอโรบิกได้ไหมได้ แต่ต้องเป็นอีกเลเวลหนึ่งเลเวลปรับพื้นฐานแต่เลเวลที่ ชีวิตนี้ไม่เคยเต้นมาก่อนแล้วลองมาฝึก ไปใช้เพลงที่มีความเร็วแบบธรรมดาธรรมดา แต่ต้องเป็น loop กลองที่เป็นสามช่าลงจังหวะดีๆ นะครับอันเนี้ยทำได้ อันเนี้ยเลือกได้ แต่คนที่แบบ ไม่รู้อะ ไม่รู้ละวันนี้ฉันจะเต้นเลย ก็ต้องใจเย็นๆไม่ได้วันนี้วันที่1ไม่ได้วันที่2ไม่ได้วันที่3ไม่ได้วันที่4ไม่ได้3วันแรก4วันแรกเนี่ยอยากให้ได้สักหนึ่งท่าก่อน ตอนที่ครูสอนไปนักเรียนก็จะรู้ละ mambo step touch leg curl knee up ได้ยิน ได้ยินเอาได้ยินมันจะได้ยินก่อนเอาได้ยินนะเอาได้ยินแต่ทำไม่ทันหรอก ไม่มีทางที่จะทำทัน ไม่ทันไม่ทันแต่ได้ยินว่ามันท่าอันนี้ท่าอันนี้ ท่าอันนี้ท่าอันนี้ท่าอันนี้ได้ยินมาก่อน mambo V step rock back baby grapevine leg curl cha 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 chassé อุ้ย อะไร อุ้ย อะไรท่าอะไรเยอะแยะ ท่าอะไรเยอะแยะ ไม่ทัน ถ้านักเรียนเอามาหมดเลยเนี่ยโอ้ท่าสเปะสปะมากสเปะสปะมาก ไม่ทัน เอาอย่างนี้นะ เอาอย่างนี้ ในบล็อกแรกเนี่ยนั่งฟังชื่อท่าก่อน เอาง่ายๆยังไม่ต้องเต้นก็ได้ นั่งฟังชื่อท่าในบล็อกแรกก่อนโอ้ ก้าวขาอย่างนี้เรียกว่าอันนี้ว่ะ โอ้ก้าวขาอันนี้เรียกว่าอย่างนี้ป่ะ จำไว้จำแค่นี้ก่อนแล้วลองลุกไปเต้น ถ้าครูบอกว่ามัมโบนั่นก่อนนะมัมโบไปไม่ทัน มันจะไม่ฟังหรอก คนไม่เป็นอ่ะมันจะไม่ฟังเพลงมันจะไม่ฟังอะไรสักอย่างแล้วมันจะหูมันดับ หูมันดับมันไม่ได้ยินอะไรสักอย่างมันได้ยินแต่เสียงครูบอก มันไม่ฟังเพลงมันไม่รู้จักมันคือมันจะตัดภาพนั้นไปเลยอะ ตัดภาพที่แบบว่าต้องฟังเพลงนะไม่ฟังอะฟังไม่เป็นฟังยังไง มันตัดไปเลยเหมือนมันหูดับมันจะโฟกัสกับขาอย่างเดียว มันจะโฟกัสกับขาอย่างเดียวเลยว่าเฮ้ยก้าวให้ทันก้าวให้ทันเร่งตัวเองบางทีหยุดลืมหยุดลืมหายใจหยุดหยุดหายใจแบบเฮ้ยกลัวทำไม่ทันท่านี้ละมาเฮ้ยท่านี้มาละท่านี้มาละ แรกๆมันจะเป็นแบบเนี้ยกับเปิร์ฟกับป๊าบ เก้ๆกังๆจะแบบ กังวลไปทุกอย่างเลยกลัวไม่ทันคือความไม่ทันน่ะเป็นทุกคนเลย ไม่มีทางที่จะต้องทำไม่มีทางที่ทำทัน มันไม่ทันไม่ทันไม่ทัน ต้องใจเย็นๆหยุดแค่นั้นเอาแค่นั้นแหละพอละ เอาแค่บล็อกแรกเสร็จละพอละ แล้วก็ไปเอาสุดท้ายตอนที่คุณครูส่ายก้นดอกแดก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 วันเนี้ยพอละพรุ่งนี้เอาใหม่ พรุ่งนี้เอาใหม่ มันเกิดความชินกันน่ะ นักเรียนชินครูครูชินนักเรียนส่วนใหญ่ที่เต้นตามครูเนาะ นักเรียนจะชินครู จะชินกับครูละสร้างปฏิสัมพันธ์สร้างความคุ้นเคย ระหว่างนักเรียนกับครูกับทีวีกับโทรทัศน์กับแท็บเล็ตกับ iPad กับเสียงนะเราได้ยินเสียงกัน นักเรียนก็จะทำความเข้าใจทำความ คุ้นเคยคุ้นชินกัน เฮ้ยเริ่มชินครูเริ่มชินครูเริ่มชินกับสภาพที่นักเรียนในบ้านอย่างคนบางคนเต้นในบ้าน เริ่มชินกับสภาพแวดล้อมที่นักเรียนเต้นในบ้านบางทีก็จะเขินเขิน นักเรียนลองจับสังเกตดูนะลองอัดวิดีโอตัวเองก็ได้วันแรก เต้นวันแรกเนี่ยเก็บไว้ก่อนเป็น before อีหรอเป็น before เก็บไว้ก่อนเป็น before วันที่1เก็บไว้แล้วไปอีกสักเดือนหนึ่งค่อยมาถ่ายใหม่ นักเรียนจะมีความรู้สึกว่า มันคล่องขึ้นมันคล่องขึ้นมันรู้จักชื่อท่าแล้วมันทำเป็นได้เยอะขึ้น อย่างนี้นะ ใจเย็นๆแบบนี้ครูอยากบอกนักเรียนที่บอกว่าที่คอมเมนต์ว่าพิมพ์ไม่ทันที่บอกว่า ไม่ทันเขาครู ครูเข้าใจครูเข้าใจหมดเลยนะครูเข้าใจหมดครูไม่โกรธ ครูไม่โกรธว่าไม่ทันครูไม่โกรธเลยครูเข้าใจเพราะมันเป็นอย่างนั้นกันทุกคน มันเป็นอย่างนั้นกันทุกคนเนาะ ไม่เคยเต้นมาก่อน ก็ก้าวไม่ทัน สูงอายุ ก็ไม่ทันแน่นอน ครูเข้าใจหมดเนาะ เพราะว่าครูเคยเป็นมาหมด อะไรที่นักเรียนพิมพ์มาเนี่ยครูเป็นมาหมดละ นะครับ ทุกอย่างมันที่นักเรียนพิมพ์มาครูประสบพบเจอหมดประสบพบเจอมาหมดกดเองละ แต่วันนี้ครูจะมาแก้ให้ว่าเนี่ยที่พิมพ์มาบอกว่าไม่ทันเนี่ยจะทำยังไง ไม่รู้จักชื่อท่า ทำท่าอย่างเงี้ยไม่ได้ ครูก็จะมาแก้ให้ครูก็จะมาแก้ให้ว่าทำท่านี้อย่างนี้นะทำท่าอย่างนี้นะทำช้าๆอย่างนี้นะมันนับอย่างนี้มันนับอย่างนี้มันนับอย่างนี้ วันแรกเนี่ยนักเรียนไม่ต้องไปสนใจว่ามันจะนับยังไง ไม่ต้องโฟกัสว่ามันจะนับยังไงมันจะเต้นยังไงวันแรกเอาขอให้ทันก่อน ขอให้ทันทำให้ทัน นะครับ ช่วงแรกนักเรียนจะมีความอะไรอะ ความทำให้ทัน step touch บางทีนักเรียนด้วยความนักเรียนบอกว่า step touch ในแบบของนักเรียนอ่ะมันจะต้องก้าวบางทีจังหวะการก้าวมันไม่เท่ากัน นักเรียนก็จะเริ่มมันจะมีความฝึกอ่ะมันจะมีความฝึกมันจะมีความ เทคนิคของแต่ละคนมันไม่เหมือนกัน อย่างนักเรียนบางคนอ่ะจะเริ่มแบบอุ้ย step touch ต้องอย่างเงี้ยถึงจะทัน ต้องก้าวแบบนี้ต้องขย่องตัวแบบนี้ต้องเกร็งตัวแบบนี้ต้องแบบ มันจะมีอ่ะมันจะมีลูกเล่นของนักเรียนที่นักเรียนพยายามที่จะปรับตัวของนักเรียนให้ทันครู เนาะ นักเรียนที่บอกว่าก้าวไม่ทันครูบอกว่าก้าวสั้นๆ ก้าวสั้นๆไม่ต้องเอาเหมือนครูไม่ต้องก้าวกว้างแบบครู ก้าวสั้นๆยังไงก็ทันอย่างเงี้ยก้าวสั้นๆ ปึ้งปึ้งปึ้งอะไรสั้นๆนะ ให้เวลากับมันบางคนนะท้อ บางคนมาวันแรกนะท้อโอ้ เกิดมานี่ มันเต้นมันยากอย่างนี้เนาะอะไรเงี้ยคือการเต้นกับเพลงเต้นเป็นท่าเป็นท่ามันยากจังไม่เหมือนกับเราอยากกระโดดเราอยากเต้นอยากฟ้อนรอฟ้อนฟ้อนตามเพลงแล้วเปิดเพลงไปฟ้อนไปนู่นไปนี่จังหวะอยากมีท่าไหนอยากทำท่าไหนมันไม่เหมือนที่เราอย่างนั้น พอเราไปเต้นแอโรบิกอ่ะมันจะต้องมีลีลาและมีรูปแบบมันจะมีท่าของมัน นักเรียนก็จะไม่เคยเต้นนักเรียนก็วันแรกนะวันแรก โหมันยังไม่ยากแต่ยากว่าเนี่ยวันที่สอง เอาป่ะ เอาป่ะ เนาะ และท้าสร้างแรงจูงใจให้ตัวเองเอาป่ะ ไปเต้นใหม่ลองใหม่ ไปวันที่สอง โอ้คนอื่นมาทำไมทำได้ทำไมฉันถึงทำไม่ได้วะ แต่เรารักไงรักที่จะทำเอาใหม่ วันที่สามเอาใหม่ แต่พอวันที่หนึ่งวันที่สองนักเรียนจะเริ่มดีขึ้นดีขึ้น วันที่หนึ่งเนี่ยโหอย่างบ่ได้เลย วันที่สองก็เฮ้ยรู้สึกแบบพอเต้นวันแรกอะเต้นวันแรกจบแล้วพอไปอาบน้ำพอมันมีเหงื่อออกมันรู้สึกอุ้ย อยากอีกอะ พอมันวันแรกอาจจะแบบสวัสดีครับพี่นกมันอาจจะแบบว่ายากป่ะ เอ๊ะ พอวันแรกมันอาจจะท้อเนาะ พอวันที่2พอวันที่1มันหมดไปพอวันที่2ก็เริ่มใหม่ละ เริ่มใหม่ วันที่2ก็เริ่มใหม่เริ่มที่จะแบบ เฮ้ยมันหายเหนื่อยแล้วอะมันหายเริ่มความท้อความอิดออดวันของวันแรกมันจะหายไปวันที่2เริ่มใหม่ อุ้ยมันรู้สึกเริ่มชอบอะมันจะมีความรู้สึกเริ่มชอบ ลองใหม่สิ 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 คือเพลงมาเนี่ยพอไม่ได้มีเสียงเพลงมาแบบปึ้งตึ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 ง ลองใหม่พอลองวันที่2ลองใหม่ ลองวันที่2อุ้ยมันก็ไม่ได้อีกอารมณ์วันที่1มันก็จะเริ่มมา บ่ได้แหมแล้วบ่ได้อีกละบ่ได้อีกแล้ว โอ้ยทำไมมันยากจังเลย อีกนิดเดียวเองอะ แต่ว่าวันที่1วันที่2มันจะเริ่มดีขึ้นเอ้ยเมื่อวานฉันไม่ได้ท่านี้แต่วันนี้ฉันทำได้ มันจะเริ่มมีแรงขึ้นเอ้ยเริ่มยิ้มมานิดนึงเฮ้ยเริ่มได้วะเริ่มได้ แต่มันยังไม่ได้ทั้งหมดอะ ไม่เป็นไรเอาแค่นี้ก่อนเอาแค่นี้ก่อนหยุดก่อน ก็ไปอาบน้ำทำกิจกรรมอะไรก็ว่าไปเริ่มใหม่ พอเริ่มวันที่3เอาอีก เอาอีก มันจะเริ่มมาเรื่อยๆพอวันที่2ที่4นะเริ่มมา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  เงี้ย สวัสดีค่ะครูกำลังหัดทำค่ะยากจริง ยาก มันยากจริงๆสำหรับคนที่ไม่เคยเต้น อันเนี้ยครูเข้าใจเลย มันเราเป็นหัวอกเดียวกันในสมัยตอนที่เราเริ่มใหม่ๆยากยาก ยากมากยากมากยากจริงๆเนาะสวัสดีตอนเช้าครับพี่เอสวัสดีครูอู้เรื่องอะไรอย่างนะครูอู้เรื่องคนที่บอกเคยเต้น ครูอู้เรื่องคนที่อยากเต้นนะอยากเต้นแล้วก็ ใครเต้นจ้างอยากเต้นเป็น จะทำยังไงได้บ้าง ค่อยๆไปทีละ step step เนาะทีละ step step แหละมันเดี๋ยวมันจะมาไม่ต้องใจร้อน จะใจร้อนไปเพื่อ ใจร้อนไปเพื่อ คือเอาตัวเองไปเทียบเวลาเห็นคนอื่นเต้นเนาะเห็นคนอื่นเต้นแล้วแบบ หมุนซ้ายหมุนขวาบิดหน้าบิดหลังแบบหมุนเป็น4 ซ้าย5รอบเขาหมุนได้ยังไงวะเฮ้อ เอาตัวเองไปเทียบ กับคนอื่นที่เราไม่รู้พื้นของคนอื่นไง คนอื่นเนี่ยเขาเต้นมาหลายปี10ปี5ปี10ปี หมุนตะพืดตะพือเนี่ย คือเอาตัวเองไปเทียบกับคนอื่น นะ มันก็เลยมีความกดดันมาที่ตัวเองว่าฉันอยากเต้นแบบนั้นน่ะ คือภาพฝันฉันจะต้องแบบนั้นเลย อย่างเงี้ยมันก็เลยแบบเกิดความท้อไง มันก็เลยเป็นความท้อแบบ เฮ้ยทำไมคนอื่นเต้นได้อะทำไมฉัน หมุนมันต้องหมุนหรือเปล่าวะ เฮ้ยท่าเนี้ยมันต้องหมุนน่ะแต่ทำไมครูหมุนแต่ฉันหมุนไม่ได้นะครูสอนฉันหมุนก่อนสิ อะไรอย่างเงี้ย นักเรียนบางคนก็ไม่รู้ที่มาที่ไปไง บางทีเห็นครูหมุนปุ๊บปุ๊บปุ๊บคือฉันจะต้องหมุนตามครูใช่ไหม อะไรอย่างเงี้ย มันไม่เข้าใจกันนะมันเกิดความไม่เข้าใจกัน ครูก็เคยโดนด่าทำไมครูถึงหมุนแบบนั้นไม่ดูนักเรียนบ้างเหรอนักเรียนคนที่ตามอะครูมันหมุนไม่ได้ จะไปสอนหมุนทำไมล่ะครู นักเรียนรู้ไหมนักเรียนมันหมุนไม่ได้ จะไปสอนหมุนทำไม เงี้ย เขามีประสบการณ์เยอะแล้วเราต้องฝึกตามใช่นักเรียนบางคนไม่รู้ที่มาที่ไปของบางท่า อย่างบางท่า baby mambo แล้วครูหมุนวึบวึบวึบ baby baby แล้วครูหมุนวึบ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  ด่าครู เพราะไม่รู้ ก็ไม่ผิด สิ่งที่นักเรียนด่าครูสิ่งที่นักเรียนว่าครูว่าจะหมุนเยอะทำไมนักเรียนเมาหัว นักเรียนเวียนหัวฉันเวียนหัวครูไม่ต้องหมุน ด่าครูอีก เพราะไม่รู้ที่มาแต่ครูไม่โกรธ ครูไม่โกรธ เพราะครูรู้ว่านักเรียนอะกว่าที่นักเรียนจะไปหมุนตามครูปุ๊บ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 ไม่หมุนก็ได้นี่หว่า อย่างเงี้ยไม่หมุนก็ได้นี่หว่าแต่ที่นักเรียนเวียนหัวเพราะนักเรียนไปหมุนตามครูเอาซะทุกอย่างเลย ท่าเนี้ยครูหมุนนักเรียนก็จะหมุน ครูบอกไม่หมุนก็ได้นักเรียนก็จะหมุน มันถึงเวียนหัว โอ้ เวียนหัว ไปซ้ายทีขวาทีหมุนอีกหมุนไปหมุนมาหมุนกลับมา มันจะหมุนทำไมเยอะแยะมันจะหมุนทำไม มันจะหมุนหาอะไรเยอะแยะว่าอะไรอย่างเงี้ย ครูไม่ได้ยินครูไม่โกรธไม่โกรธหรอก ถึงได้ยินก็ไม่โกรธ เพราะเข้าใจถึงได้ยินก็ไม่โกรธนะพี่นกไม่โกรธ ก็เข้าใจ เข้าใจที่มาและที่ไปของมันไง พอนักเรียนบางคนโอ้ ด่าครูแบบ โอ้เต้นก็ยาก คือท่าก็ไม่ได้อยู่แล้ว และยิ่งมาหมุนอีก แล้วจะให้นักเรียนตามทันได้ยังไงล่ะครูขา นะ มันมีอย่างนี้ ครูก็จะบอกว่าไม่หมุนก็ได้ทำท่าเบสิกพื้นฐานนั่นแหละ ให้มันแน่นก่อนพอมันเริ่มแน่นเริ่มแน่นเริ่มแน่นเนาะเริ่มแน่นเริ่มแน่นเริ่มแน่นแล้วเริ่มเบื่อกับท่านี้ละ นะ baby mambo ย่ำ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  baby mambo ย่ำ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  คือกูเบื่อแล้วอะ คือถ้า baby mambo ไปซ้ายไปขวาไขว้หน้าไขว้หลังก้าวขาไขว้ซ้ายไขว้แล้วก็ย่ำอยู่กับที่กูหมุนแล้วอะกูอยากหมุนแล้วอะ กูได้แล้วอะกูเบื่อแล้วอะท่าเนี้ยกูเบื่อแล้ว กูเบื่อแล้วท่าเนี้ย จริงๆมึงก็ย่ำอยู่กับที่นั่นแหละมึงก็ย่ำอยู่กับที่นะกูรู้มึงละ อันนี้คือคนที่ เริ่มมีประสบการณ์เยอะขึ้นเยอะขึ้น มันจะเริ่มเห็นความชัดมันจะเริ่มเห็นความของท่านั้นน่ะ เขาไม่เข้าใจป่ะครูว่าหมุน ก็บ่เป็นไรใช่ ใช่คืออันนี้คือเขาไม่เข้าใจแรกๆเขาไม่เข้าใจเขาก็จะคือมันมีความบ่นแหละ มันมีความบ่นแหละมันคือเขาก็ไม่รู้มันมีความบ่น อย่างเงี้ยครูก็บ่น เอาจริงๆครูก็บ่นสมัยตอนที่ครูไปเริ่มเรียนตอนที่ไปเป็นนักเรียนเบบี้ใหม่ๆนี่นะไปเริ่มนักเรียนฝึกหัดใหม่ๆเนี่ยบ่นครูสอน ครู อย่าเพิ่งหมุนได้ไหมแต่รู้ว่าหมุนแล้วสวยนะ แต่รู้ว่ามันหมุนแล้วมันสวยคือฉันน่ะก็อยากหมุนได้แบบครูนี่แหละ แต่ต้องทำให้นักเรียนฝึกให้ได้ก่อนไงอะไรอย่างเงี้ย นะครับ เมื่อก่อนหมุนไม่ได้เหมือนกันค่ะครูหมุนตามครู มันจะมีอย่างเงี้ยคือเป้าหมายสูงสุดเราอะเป้าหมายสูงสุดของนักเรียนอยากเต้นแบบครูแล้วมันสวย ครูเต้นเวลาครูเต้นหมุนพรึบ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 หมุนท่านี้มาต่อท่านี้หมุนท่านี้มาต่อท่านี้คือภาพฝันนักเรียนอะอยากไปแบบนั้นเลย อยากหมุนแบบนั้นเลยแต่ก็ต้องแจงออกมาอีก แต่ต้องแยกออกมาอีกว่าเฮ้ย บางทีหมุนเยอะเกินไปก็เวียนหัวละไม่เอาละไม่เอาละหมุนแบบนี้ไม่ได้อย่างเงี้ย ต้องปล่อยต้องมาย้อนกลับดูว่าเอ้ยสุดท้ายเรารู้แล้วแหละว่าท่านี้มันหมุนอย่างนั้น แต่เราหมุนไม่ได้เราก็พอเราหมุนไม่ได้เราก็เวียนหัวแล้วก็หยุดแล้วก็ไม่หมุนสิ อย่าประมาณนั้นเนาะหมุนแล้วติดสนุก นั่นแหละเห็นไหมคือสุดท้ายเป้าหมายสุดท้ายเนี่ยเราอยากเต้นได้แบบครู ใช่ไหมแต่หมุนเราหมุนเยอะก็ไม่ได้มันเวียนหัวใช่ไหมครับ ก็ต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปสำหรับคนที่อยากนะ ความฝันแหละอยากได้เหมือนครูหมด อยากได้เหมือนคนนั้นอยากได้แบบคนนี้ ท่านั้นอยากได้แบบนี้อยากได้แบบนี้ แล้วเราพอเราอยากได้เราก็ต้องฝึก อยากได้เราก็ต้องฝึกฝึกฝึกพอฝึกแล้วท่าเนี้ยมันไม่ได้ว่ะหมุนแล้วอุ้ยพอคือเราทำท่าเนี้ยได้ละ แต่พอจะไปใส่กันจังหวะหมุนเข้ามาเนี่ยมันไม่ได้มันเมาหัวนะครับหมุนไม่ได้ก็ย่ำไว้ค่ะ <laughs> ใช่ เราฝึกแล้วเรารู้แล้วว่าท่าเนี้ยมันหมุนหมุนอย่างเงี้ย หมุนอย่างเงี้ย รู้ แต่เราพอเราหมุนแล้วเราเวียนหัวแล้วก็ไม่ไปเราก็ไม่ทำท่านั้นก็แค่นั้นแหละ เนาะ ก็แค่นั้น เพลงเรื่องเพลงที่นักเรียนบอกว่าไม่ทันไม่ทันมันเป็นความเร็วของเพลง และความไม่แข็งแรงของนักเรียน ความไม่ชินขา ความจังหวะออกกำลังกายมันต้องใช้ความเร็วอะนักเรียนยังติดช้าอยู่ บางคนนักเรียนไม่เคยเต้นนะติดช้า ช้าก้าวช้าทำช้าทำช้า นักเรียนคิดว่าแอโรบิกมันจะต้องแบบ ต้าตอนยอนอะ ไม่เวียนหัวค่ะ แต่เป๋นิดนึง นั่นแหละมันก็จะเป๋ๆนิดนึงเดี๋ยวมันก็ปรับขึ้นได้ มันจะเป็นนักเรียนที่ไม่เคยเต้นเนาะมันก็จะกลับเวลามาเต้นก็จะคิดว่าแบบ คงเป็นต้าตอนยอน เต้นแอโรบิกเต้นซุมบ้าอะไรเงี้ยนักเรียนคิดว่า มันจะคงเป็นต้าตอนยอนมันไม่ต้าตอนยอนมันไม่ต้าตอนยอนมันไม่เหมือนกับการเดินปกติอะนักเรียนคิดว่าแอโรบิกมันเป็นการเดินปกติมันไม่ใช่มันจะมีเรื่องจังหวะเข้ามา นักเรียนต้องเข้าใจว่าวิ่งอะ เดินกับวิ่งก็ต่างกันแล้วนะ เดินกับวิ่งก็ต่างกันละนักเรียนเดิน เดินเนี่ยเงี้ยเดินเดินเดินคือปกติแต่นักเรียนลองไปวิ่งสิวิ่งก็เทียบกับเวลาเราไปเต้นใส่เพลง ถ้าเรียนวิ่งวิ่งให้เหนื่อย เวลาเราไปเต้นแอโรบิกมันก็เหมือนกับการวิ่งนี่แหละ ประมาณนั้น แต่การวิ่งอ่ะมันวิ่งไปอยู่มันวิ่งไปข้างหน้าเรื่อยๆใช่ไหมวิ่งวิ่งสับขาอ่ะวิ่งจึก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 ไปเรื่อยๆ มันสับขาแล้วมันวิ่งไปข้างหน้าเรื่อยๆมันไม่มีท่ามาประกอบ อย่างนักเรียน มาเต้นอ่ะมันมีท่าของมันประกอบแล้วเพลงเอาเข้ามาอีก ตามรอเนาะเร็วสุดๆลานเพลงที่ลานอ่ะเร็วเร็วเร็วมากเร็วจริงๆนะครับ ถ้านักเรียนรู้ว่ามันเร็วเกินไปนักเรียนก็ต้องปรับตัวเองต้องก้าวสั้นๆลานแต่ละลานมันไม่เหมือนกันลานแต่ละลานอ่ะอย่างครูเนี่ยใช้เพลงความเร็วประมาณเนี้ยนักเรียนก็จะติด ในเพลงที่เลเวลประมาณเนี้ยแต่วันไหนที่ได้ลองไปลานอื่นลองไปได้ไปทัวร์หรือว่าได้ไปเต้นกับลานอื่นบางคนอาจจะไปเจอเพลงที่เร็วมากแล้วโห ไม่เคยเต้นมาจะปรับตัวเองอุ้ยเร็วมากไม่ทันนักเรียนก็จะเริ่มปรับตัวเองละก้าวสั้น แต่บางคนไปเจอเพลงที่มันมีความช้าช้ากว่าครูนะช้าอีกนักเรียนก็โหเพลงนี้ช้าจังเลยแล้วเหนื่อยเพลงช้านักเรียนจะเต้นได้แต่เพลงเร็วนักเรียนก็จะเต้นได้แต่นักเรียนก็จะปรับ จังหวะการซอยขาจะถี่เพลงช้านักเรียนก็จะที่คนที่เต้นได้เนาะ จังหวะก้าวขามันจะกว้างขึ้น ประมาณนี้ คนที่เต้นเป็นเขาจะคือ คนที่เต้นเป็นแล้วเนี่ยไม่ว่าเพลงจะเร็วไม่ว่าเพลงจะช้าเขาปรับได้เนาะแต่สำหรับคนที่ไม่เคยเต้นเลยเกิดมาทั้งชีวิตเนี้ย เพลงที่มันมีความเร็ว มากกว่าเพลงตลาด เขาก็จะเริ่มเต้นไม่ได้ละ ขนาดเพลงตลาดเราไปใส่ท่าก็ยังเต้นไม่ได้ เพราะนั้นการที่จะเต้นได้มันต้องรู้จักชื่อท่าทำเป็นเต้นได้รู้ท่าทำเป็นเต้นได้นี่แหละสโลแกนที่ของครูเคยบอกไว้ นะครับ ไม่ต้องใจร้อนนะครับไม่ต้องใจร้อนเอาแต่ละบล็อกนี่แหละเต้นบล็อกเดียวนี่แหละแจงออกมาว่ามีท่าอะไรแค่นั้นก่อน เนาะครูขาอยากลองจังหวะเร็วๆบ้างค่ะ ได้พี่เอเดี๋ยวครูส่งเพลงให้ แล้วก็พี่เอก็ไปเต้นเองนะ <laughs> มันเต้นไม่สวย มันเต้นไม่สวยพี่เอ หมุนหมุนหมุนก็ไม่สวย มันจะเหมือนเต้นเหมือนเป็นแบบลิงอะแล้วมันไม่ได้อะไรนะครับ เท่าที่เห็นในสอนออนไลน์มีแต่ลานเพลงเร็ว พี่เอเต้นเร็วเต้นได้นะครูเต้นได้เต้นเร็ว แต่มันจะได้แค่ช่วงหนึ่งแต่แบบ มันจะได้แค่แบบประมาณครึ่งชั่วโมงนี่ก็เหนื่อยสุดๆแล้วนะ เพลงที่มีความเร็วอย่างเงี้ยเร็วๆประมาณ170อย่างเงี้ยไม่ทันนะถ้าอยากเร็วพี่เอไปเต้นเองครูไม่สอน <laughs> ครูไม่สอน เพราะครูไม่สอนเพราะว่าครูก็ไม่ไหวเหมือนกันนะครับ นักเรียนก็จะได้แค่นี้แหละนะครับ ข้อความถูกระงับเพื่อการตรวจสอบ เดี๋ยวนะ มีข้อความ อ๋อ มีพิมพ์5566อ๋อ อะไรไม่รู้ มันไปบล็อกพี่เอแบบพิมพ์เลข5แล้วก็666อะไรมันบล็อกข้อความไว้ โอเค เดี๋ยวครูขึ้นไปทำงานก่อนแล้ว 8:18 น.แล้วนะครับ เอาละสำหรับวันนี้สำหรับคนที่ อยากเต้นนะครับ ต้องใจเย็นๆนะครับ ไม่ต้องเร่งไม่ต้องรีบ ใช้เวลานะครับ วันเดียวมันไม่ได้นะครับ ก็ต้องวันที่2วันที่3วันที่4วันที่5วันที่6นู่นแหละ ต้องใช้เวลากับมัน พื้นฐานก็เกิดจากความรักก่อน รักในเสียงเพลง รักในสุขภาพตัวเองที่มันจะดีขึ้นเนาะก็ ฝึกนะครับ ฝึกฝึกฝึกไปเรื่อยๆ เดี๋ยวมันจะได้เองนะครับ ไม่ต้องวางแผนว่าวันเดียวมันจะได้ มันไม่มีทาง ไม่มีทางในวันเดียวที่จะได้นะครับ ฝึกไปกันเรื่อยๆแหละนะครับ คลิปของครูเนี่ยไม่ลบนะครับ600 กว่าคลิปแล้วยังเปิดให้เต้นอยู่ ไปตาม EP 1 EP 2 EP 3 EP 4 ไปเรื่อยๆ เต้นแต่ละ EP ไปเรื่อยๆ เดี๋ยวมันได้เองนะจ๊ะนะครับ ไปก่อนแล้ววันนี้ขอให้ทำงานมีความสุขครับบ๊ายบาย เดี๋ยวเจอกันในวันนี้ เดี๋ยวจะปล่อยคลิปให้ 4 โมงเด้อนะครับ ไปก่อนแล้วสวัสดีครับ